ขั้นแรกนะคะ เราก็จะต้องล้างมือของเราให้สะอาดนะคะ ด้วยสเปรย์แอลกอฮอล์ก่อนเลยนะคะ แล้วก็หรือไม่นะคะ เราก็จะใช้ถุงมือยางก็ได้นะคะ หรือว่าถุงมือแบบไหนก็ได้เพื่อเอ่อรักษาความสะอาดในการบรรจุนะคะ ค่ะอันนี้นะคะเราก็ใส่ถุงมือเรียบร้อยแล้วนะคะ รวมถึงพื้นผิวบริเวณโต๊ะหรือที่ที่เราจะทำการ refill ตัวสเปรย์แอลกอฮอล์นะคะ ก็อยากแนะนำให้ฉีดสเปรย์แอลกอฮอล์ฆ่าเชื้อพื้นผิวเหล่านี้ให้สะอาดนะคะ บริเวณเหล่านี้ให้สะอาดรวมถึงมือของเราด้วยนะคะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะ ตัวนี้นะคะก็จะเป็นสเปรย์แอลกอฮอล์ของ Miuskin ที่เราใช้หมดแล้วนะคะ ไซส์ สี่สิบสองมิลลิลิตร ค่ะ เมื่อเราต้องการ refill นะคะ เราก็พลิกด้านหลังกลับมาค่ะ ทุกคนจะเห็นว่ามันจะมีร่องตรงนี้นะคะ ง่ายๆมากเลยใช้มือหนึ่งจับขวดไว้อีกมือหนึ่งค่ะ กดลงไปแล้วดันขึ้นนะคะ เบาๆนะคะ ไม่ต้องดันแรงนะคะ กดแล้วก็ดันขึ้นแค่นี้เองค่ะ ง่ายมาก นี่ก็จะหลุดออกมาแบบนี้หมดเลยนะคะ ออกมาทั้งแบบนี้เลย แต่ว่าถ้าเกิดว่าบางคนนะคะ ลองงัดแล้วแบบมันไม่ขึ้น ถ้าไม่ขึ้นจะเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวเราทำให้ดูนะ กรณีไม่ขึ้นนะคะ มันก็จะขึ้นมาแต่ฝาอย่างนี้ค่ะ ขึ้นมาแต่ฝาแบบนี้เลย แล้วไอ้ตัวตัวเนี้ยค่ะ มันก็จะค้างอยู่ข้างในแบบนี้นะคะ วิธีการง่ายมากๆเลยค่ะ หาเอ่อที่คีบเล็กๆ ปลายแหลมๆนะคะ หรือว่าแหนบก็ได้นะคะ หรือว่าถ้าเกิดว่าบ้านใครไม่มีเลยเนี่ย อะแดปใช้ค่ะ เราใช้ปลายกรรไกรได้เลยนะคะ ปลายกรรไกรแหลมๆนี่แหละค่ะ หนีบนะคะ หนีบเบาๆนะคะ เดี๋ยวจะเป็นการตัดเดี๋ยวหัวจะหายไปนะคะ หนีบเบาๆค่ะ แล้วก็งัดขึ้น นี่เลย ออกมาเป็นอย่างนี้เลยนะคะ เรียบร้อยนะคะ ต่อไปเราก็จะทำการ refill แล้วนะคะ โดยการที่เราจะใช้ตัวกรวยจิ๋วของเราค่ะ นี่เลย ถ้าเกิดว่าใครที่ซื้อแกลลอน สี่ร้อยมิลลิลิตร ไปนะคะ ก็จะได้ตัวกรวยจิ๋วตัวนี้นะคะ หรือว่าถ้าใครไม่มีนะคะ ก็หากรวยเล็กๆแบบนี้มาสำหรับแบ่งบรรจุได้เช่นเดียวกันนะคะ ใส่ลงไปได้เลยนะคะ ซึ่งตัวกรวยตัวนี้ค่ะ เขาจะมี เอ่อปลายที่เป็นแบบหน้าตัดแบบนี้นะคะ เล็กพอดีกับตัว สี่สิบสองมิลลิลิตร เลยค่ะ ตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นแอลกอฮอล์ของ Miuskin ไซส์ สี่ร้อยมิลลิลิตร นะคะ เปิดออกมาด้านในค่ะ หัวเขาจะเป็นแบบนี้เลยนะคะ เป็นหัวหน้าตัดทำให้ช่วยให้การเทเนี่ยง่ายยิ่งขึ้นค่ะ เราก็ค่อยๆเทลงไป ตรงกรวยนะคะ ให้น้ำแอลกอฮอล์ผ่านกรวยช้าๆนะคะ แล้วก็คอยดูก็อย่าให้เยอะจนเกินไปนะคะ เดี๋ยวมันจะล้นเนาะ ก็เอา ตัวกรวยออก หลังจากนั้นค่ะ ก็ค่อยๆประกอบ พวกนี้เข้าไปนะคะ กดเบาๆค่ะ ก็ลงแล้วนะ ขั้นตอนการใส่อันนี้นะคะ ก็จะมีสเปรย์แอลกอฮอล์ออกมาเล็กน้อยนะคะ กดลงไปเลยค่ะ แค่นี้นะคะ ก็เรียบร้อยแล้วค่ะ สามารถ refill ด้วยตัวเองได้ง่ายๆนะคะ เพียงแค่ดูแลเรื่องความสะอาดเท่านั้นเองค่ะ